เช็ค 3 กลุ่มอาชีพส่อถูกตัดสิทธิ์เราชนะเงินเยียวยา 3,500 บาท เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารสาระดีๆมาแจ้งให้กับ ทุกคนได้รับฟังกันในโครงการเราชนะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลย ค่ะ เพจสายด่วน 1300 พม. ศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงทางการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นของ 3 กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาโครงการเราชนะจำนวนเงิน 3,500 บาท ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเข้าร่วมโครงการโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียน เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้เผยแพร่ข้อความผ่าน Facebook โดยระบุว่าได้รวบรวมข้อมูลเรื่อง 3 กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาเราชนะ 3,500 บาทเป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยข้อมูลสำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา ในเบื้องต้นก็ประกอบไปด้วย3กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมจำนวน 11 ล้านคนนะคะ ยกเว้นผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 และก็มาตรา 40 นะคะ ในส่วนของกลุ่มที่2ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มข้าราชการและก็พนักงานของรัฐวิสาหกิจนะคะ มีจำนวน 3 ล้านคนด้วยกันนะคะ กลุ่มที่3ก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่มีรายได้สูง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณาเกณฑ์คุณสมบัติ โดยอาจจะประเมินจากฐานเงินเดือนและก็บัญชีเงินฝาก ส่วนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14 ล้านคนก็จะได้เข้าร่วมมาตราการโดยอัตโนมัตินะคะ โดยไม่ต้องเข้ามาลงทะเบียนในขณะที่ผู้ที่เคยเข้าร่วมมาตราการของรัฐที่มีแอปกระเป๋าตังค์นะคะ อยู่แล้วเช่นโครงการคนละครึ่งนะคะจำนวน 15.3 ล้านคน โดยกระทรวงการคลังจะดึงข้อมูลเหล่านั้นมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามีรายได้เกินเงื่อนไขที่กำหนดก็จะถูกตัดสิทธิ์ส่วนผู้ที่เข้าเกณฑ์ก็จะได้รับเงินโดยอัตโนมัตินะคะ ซึ่งจะต้องรอรับเงินผ่านแอปเป๋าตังโดยไม่ต้องลงทะเบียนขณะที่ผู้ที่ผ่านเกณฑ์แต่ไม่มีฐานข้อมูลในกระเป๋าในแอปเป๋าตังนะคะ ก็จะได้รับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์อย่างไรก็ตามนะคะ หากเห็นผู้ที่เดือดร้อนมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือก็สามารถแจ้งไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดใกล้บ้านได้นะคะ โดยโทรแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ มาได้ที่สายด่วนพม. 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ในส่วนของเบอร์พม.นะคะ ก็คือ ในส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติการนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของภาพนะคะที่สรุป3กลุ่มด้วยกันนะคะที่จะไม่ได้รับนะคะสิทธิ์ในส่วนของโครงการเราชนะนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ